สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำไอเดียน่ารักน่ารักสำหรับของใช้บนโต๊ะทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องขนาดเล็กที่ห่อด้วยกระดาษลายแตงโม โดยขณะนี้เราทำพอดีกับโพสอิทนะคะ ด้านข้างก็จะมีไม้หนีบไว้เผื่อหนีบโน้ตอะไรไว้ด้วย บอกเลยอันนี้เป็นไซส์จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะขอบอก ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เรามีนะคะก็คือกระดาษขนาด เอ ห้า เลือกลายเอาตามใจชอบเลย เทปวาชิ ไม้หนีบ ก้อนหินสองก้อนหรืออะไรหนักๆก็ได้นะ มีโพสอิท มีแม็ก กรรไกร ไม้บรรทัดและปืนกาวค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะวัดความยาวของกระดาษก่อน โดยอันนี้ความยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เราจะใช้ดินสอมาร์คความยาวที่ เก้า เซนติเมตร สาม เซนติเมตร และ เก้า เซนติเมตรค่ะ วัดทั้งสองด้านเลยนะ พอวัดแนวยาวแล้วก็จะวัดแนวกว้างด้วย โดยด้านกว้างเนี่ยเราจะวัดเข้ามา สาม เซนติเมตรในแต่ละด้านค่ะ อีกด้านหนึ่งด้วย พอมาร์กเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะลากเส้นเชื่อมกันให้หมดค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว เราก็จะใช้กรรไกรตัดตามรอยนะคะ โดยจะตัดแค่นิดเดียวนะ ไม่ตัดไปจนหมดเลย จากนั้นก็พับตามรอยเลยค่ะ โดยตรงกลางเนี่ย เราจะพับเข้าไปด้านในนะคะ ด้านข้างให้ตั้งขึ้น แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บกระดาษแม็กค่ะ ด้านละสองครั้งก็ได้ค่ะ จะได้แน่นหน่อยเนาะ พอจากนั้นก็ใส่โพสอิทลงไป อันนี้เนี่ยมันก็จะตั้งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะคะ ดังนั้นเราเลยต้องใส่หินลงไปก่อน เห็นไหม ได้แล้ว โพสอิทของเราเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมมันเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็เก๋ดี ต่อไปนะคะ เราจะใช้ปืนกาวยิงตัวหนีบติดเข้าไป ตอนติดก็ดูด้านกันนิดนึงเนาะ เดี๋ยวติดกลับด้าน แล้วก็ตกแต่งอีกสักหน่อยด้วยเทปวาชินะคะ พอติดด้านหน้าแล้วก็อย่าลืมติดด้านหลังด้วยนะ เพียงเท่านี้กล่องใส่ของเล็กๆน้อยๆไว้วางบนโต๊ะทำงานเก๋ๆก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เราชอบก็คือสามารถเขียนโน้ต ตัวนี้แล้วก็สามารถแปะลงบนกล่องลายแตงโมของเราได้เลย จะได้ไม่ลืมเนาะ หรือถ้ามีโน้ตแบบอื่นๆที่ไม่สามารถแปะได้เราก็นำมาหนีบด้านข้างแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมงานที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ